สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารเรียนยานสุทธิวิทย์พร้อมทรงติดตามโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นธุรกันดารตามพระราชดำริณโรงเรียนบ้านเลยวังสจังหวัดเลย เวลากลางมริกานาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนบ้านเลยวังไสอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยส่งติดตามผลการดําเนินงานตามโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกรันดานตามพระราชดำริซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็กสังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสสำนักง,งานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่3มีนักเรียน1น0่คนครูและบุคลากรรับแม ตาจากพระเทพอย่างวิสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าวัดวัดปฐุมวนารามและพระอาจารย์ประสิทธิ์ประสิทธิ์ที่โกเจ้าวัดวัดผาสุขประสิทธิทีการามจังหวัดขอนแก่นเป็นที่ปรึกษาและผู้ประถมโรงเรียน ในการนี้ทรงเปิดอาคารเรียนยานสุทธิวิทย์เป็นอาคารขนาด2ชั้น4ห้องเรียนได้รับงบประมาณการก่อสร้างจากสำนัการคณะกรรมการการศึกษาข,ขั้นพื้นฐานเริ่มก่อสร้างปี2564เมื่อแล้วเสร็จได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนิธ,ธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชาอนุญาตให้เชิญพระฉายาลักษณ์ประดับที่ตัวอาคาร จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนที่ได้น้อมนาแนวทางการดําเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระาราชดำริในโรงเรียนตํารวจตระเวนชายแดนม,มาดําเนินงาน ตั้งแต่ปี2563จนประสบความสำเร็จในหลายๆด้านเช่นการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยนำเสนอาการอ่านจับใจความสำคัญเรื่องเจ้าปู่วังเสื้อแดงโดยให้นักเรียนอ่านเรื่องราวสารเจ้าพ่อวังเสื้อแดงซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านและออกมาเล่าจับประเด็นสำคัญเพื่อฝึกให้จับใจความสำคัญของเรื่องและสามารถนำความรู้ไปสอบโอเน็ตได้ กิจกรรมการฝึกอาชีพเสริมสวยดัดผมเปิดสอนทั้งการตัดผมชายและสะใดรวมถึงการกล้าวผมสำหรับผู้หญิงมีวิทยากรจากร้านทำผมในตัวอำเภอม,มาถ่ายทอดความรู้ให้นักเกรียนที่สนใจสัปดาห์ละหนึ่งวัน ในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้และในอนาคตทางโรงเรียนมีแผนจะเปิดร้านทาผมในโรงเรียนเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สนใจเข้ามาใช้บริการด้วยกิจกรรมอาหารกลางวันและกิจกรรมเกษตรเพื่อการเรียนรู้สอนให้นักเรียนเรียนรู้การเกษตรแบบครบวงจรนาผลผลิตที่ได้ส่งขายให้สากลโรงเรียนและสอนให้นักเรียนทําบัญชีรายรับรายจ่ายกิจกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรสอนให้นักเรียนนาผลผลิตท<อ>ี<อ>่ปล<อ>ูกได้มาแปรรูปเพื่อบริโภคและจําหน่ายสร้างมูลค่าอาทิการทําไข่เค็มสมุนไพรการทําชาใบม่อนและการทาแซนด์วิช กิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นนำเสนอการแสดงรำฟ้อนของนักเรียนในบทเพลงออนซอนเบลยวงังไสเนื้อหาของเพลงเชิญชวนให้มาเที่ยวบ้านเลยวงังไสและอำเภอภูหลวงซึ่งผู้มาเยือนจะเกิดความประทับใจที่ได้มาเที่ยวชมโครงการเกษตร,รเพื่ออาหารกลางวันส่งเสริมการปลูกพืชผักทั้งผักสวนครัวและไม้ผลรวมทั้งการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงสุกรและเลี้ยงปลาเพื่อเป็นอาหารกลางวัน โดยมีการขยายผลไปสู่ชุมชน30ครัวเรือนโอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มาตรวจร,รักษามีประชาชนและนักเรียนม,มารับบริการรวม67คนส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้ออักเสบและโรคเกี่ยวกับหูตาคอจมูกในการนี้ทรงรับเด็กชายอายุ10ขวบไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ซึ่งป่วยด้วยโรคไขสันหลังอักเสบและจะส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินจังหวัดขอ,อนแกน่น พร้อมส่งติดตามการดําเนินงานโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตามพระราชดําริในพื้นที่จังหวัดเลยเช่นกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านวังชมพูมีสมาชิก30คนปัจจุบันมีเงินออม30,000บาทสมาชิกปลูกพืชผักต่างๆเช่นย,ยางพารามันสำปะหลังเลี้ยงแพะและไก่บ้านผ่นพื้นเมืองไว้บริโภคในครัวเรือนช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านดงน้อยมีสมาชิก54คนทําการเกษตรเลี้ยงสัตว์และทําประมงได้ผลดีและมีแผนจะพัฒนาให้เป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้แก่ชุมชนอื่นๆที่สนใจ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับส่งเยี่ยมข้าราชการและประชาชนที่มาเฝ้าทูลอองพระบาทรับเสด็จซึ่งทุกคนตามปลื้มปิติที่สมเด็จพระนิธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราช,ชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเดนินมาทรงปฏิบัติพระราชการณียกิจในพื้นที่จังหวัดเลยครั้งนี้